สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอมก็อยู่ในงาน Olde Glory Day ค่ะ เป็นงานประจำปีของเมืองคลินตันนะคะ ก็สองปีแล้วนะคะที่ไม่ได้จัดงานนี้ ก็เพิ่งกลับมาจัดงานนี้อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้แอมก็พาลูกๆมาเที่ยวในงาน อ่า เป็นงาน Carnival ด้วยนะคะ มี อ่า ชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุนนะคะ แล้วก็ อ่า มีร้านขายอาหาร มีปาลูกโป่งนะคะ มีร้านปาลูกโป่งเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ไปซื้อ ticket มาเที่ยวงานแบบนี้ก็อดคิดถึงเมืองไทยไม่ได้นะคะ งานนี้ก็เหมือนงานที่บ้านเราเลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเป็นวันพิเศษสำหรับลูกๆนะคะ พอดีสามีกลับมาจากทำงาน กลับมาก็ตรงกับวันที่มีงานพอดีก็ได้ช่วยกันดูแลลูกๆนะคะ ตอนนี้แอมก็พาลูกชายมาลองขี่ม้าโพนี่ดูนะคะ
Yes, yes. Tiger. Yes.
Uh-oh.
ค่ะบรรยากาศตอนกลางคืน อ่า นี่นะคะ เราซื้อสนุก ค่ะ นี่มากับสามีนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าคงจะได้เห็นบรรยากาศงานของที่นี่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย